โอ้ บ่แม่นสิห้าโมงแลงแล้วติบักเฒ่าไปคักไปแน่แท้ไปถอนฟันมันบ่เอาไปเบิดปากพุ่นบ่ไปคักไปแน่ อะปัดโธ กำลังจ่มให้อยู่
อิหยัง
จะไปถอนฟันจะบ่ได้เบิ่งอ้าปากบ่ดิหมอบ่ถอนออกเบิดปากพุ่นติสะดอกคือไปคักไปแน่แท้สะดอก ไปเบิดมื้อยังค่ำป๊าดไปตั้งแต่ตีห้าแม่เฒ่า อันถอนฟันเขาให้อยู่เบิดมื้อปานนั้นติหือ ฮะ
เดี๋ยวฟังข่อยก่อน
เป็นหยัง
เดี๋ยว ข่อยสิเป็นลม ดมยาจักหน่อยก็เด้อเถอะ
เป็นหยังหมอถอนแขวเจ้าออกหลายเล่มติ
ถอนเล่มเดียวละข้างใน มันมีเรื่องพีกกว่านั้น
พี่ก็นั่นแม่นหยัง
พอถอนแล้วแล้วแม่นบ่ ข่อยก็สิไปเอายาแม่นบ่
เออ
อืม บาดนี้หมอน่ะนะ บ่ให้ข่อยยา
เป็นหยังคือบ่ให้
บอกข่อยไปจ่ายเงินก่อน
เอาก็ต้องจ่ายเงินก่อนล่ะเนาะ
เอาบัดข่อย ย่างไปบาดนี้อืม
เออ
หมอบอกว่า ข่อยน่ะมีสิทธิ์อยู่ มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ของเขาอยู่แต่ว่าให้ให้สำรองจ่ายเงินก่อน
เออ เออ
เออ
เป็นหยังบาดเนี่ย
ห่วยใครก็ รอติล่ะบาดนี้
ร้อยหยัง
อ้าวรอไอ้คุณสำรองนี่น่ะสิมาจ่ายเงินให้ซั่นนี่เดี๋ยวนี้
อะ
ข่อยก็รอแต่บ่ายแต่จริงมันแล้วตั้งแต่เที่ยงพอดีเฒ่า ข่อยรอตั้งแต่บ่าย รอจังใดก็บ่มาจักเที่ยข่อยก็เลยย่างหาคุณสำรองใช่ไหมสำรองใช่ไหม ก็บ่มีผู้ใดชื่อสำรองจักคนแม่เฒ่า เออ มันเป็นจังซั่น
โอ้ย
ห่ามันเนี่ยบ่มีคนชื่อสำรองจักคน
อย่าบอกดิว่าเจ้าไปหาย่างถามคนในโรงพยาบาลน่ะซื้อสำรองสำรองน่ะ
แม่น
เอามาจ่ายเงินให้เจ้าเนี่ย
เอ้าก็คุณหมอบอกว่าให้สำรองจ่ายก่อนนะ ข้อยก็ย่างหาสำรองบ่มีจักคนเฒ่าจนค่ำเอาซื่อๆเนี่ย จนข่อยย่างไปถามหมอหมอมันบ่มีดอกบักสำรองนั่นคุณสำรองน่ะก็ว่าจังซี่
หมอว่างได้บ่เนี่ย
ฮะ
หมอว่างได้บ่เนี่ย
หมอก็ถามว่าเอาแล้วตามหาคุณสำรองทำไม
เออ อันใดอีกบ่เนี่ย
เอ้า ก็คุณหมออยู่ห้องจ่ายยาน่ะนะ
เออ
บอกให้ข่อยน่ะ สำรองจ่ายก่อน
เออ
บอกข่อยมานั่นน่ะ
จี
เออ ข่อยก็ไปหาอันคุณสำรองน่ะเพื่อที่ไปให้เขาไปจ่ายก่อน
โอ้
มันก็เลยบ่ได้มาจักเที่ยนี่ไง
คน
สรุป
คือเก่าจังใดก็เป็นคนคือเก่าเนาะเฒ่าเนาะ
อืม
บ่เป็นคนใหม่ไปได้เนาะเฒ่าเนาะ สรุปเอาจังใดเจ้าจังได้ออกจากโรงพยาบาลมาซะเด้เว้าข่อยฟังเลย
เป็นหยัง ข้อยก็หนีมาซื่อนี่แหล้วข้อยหาบักสำรองบ่พ้อ
ฮะ เอาอยู่นี่จะบ่ได้จ่ายเงินเขาติ
บ่เหลียว
เอาเขาสิบ่นำจับเจ้าซะติบาดที่นี่
จับอีหยังบ่แม่นความผิดข่อยเด้ล่ะ
เป็นหยังคือสิบ่แม่นความผิดเจ้า
โอ้ยข่อยหาแล้วบ่มีเนาะบักสำรองอ่ะ บ่มีดอกคนชื่อสำรองต้องรอมื้ออื่นพู้นแหละมันอาจสิมีคนชื่อสำรองมาโรงพยาบาลก็ได้เขาอาจสิให้จ่ายแทนข่อย
ไปเลยไปเลยไปเลยคืนไปจ่ายเงินเลยเสียประวัติมากเลยเจ้าเนี่ย ไป
ไปจ่ายเฮ็ดหยัง
เอาก็ไปจ่ายเงินตัว ก็ใช้บริการเขาแล้วมันก็ต้อง
เอาข่อยสมเพียง ข่อยสิไปจ่ายจั่งใดเขาบอกให้สำรองเป็นคนจ่าย
ข่อยสมเพียงปะนะ
อันนี้สมเพียง
โอ้ ผมว่าเมื่อยแต่นอกบาทนี่นะ